ผมนายณัฐวุฒิ หวังพนาวงศ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมการค้าพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการนำเข้าแรงงานต่างด้าวครับจริงๆการจัดงานวันนี้ครับเพื่อส่งเสริมความรู้และสร้างความสัมพันธ์อันดีแล้วก็เพิ่มพัฒนาศักยภาพให้กับสมาชิกสมาคมรับฟังปัญหาครับแล้วก็นำมาสรุปหาวิธีทางแก้ถ้าปัญหาไหนที่เราสามารถแก้ให้กับสมาชิกได้เลยเราก็จะทำการแนะนำไปสมาคมเราจะทำงานเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว ก็จะสัมผัสและทำงานร่วมกับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานครับทุกวันนี้เรามองว่าเป็นความจำเป็นครับเพราะว่าปัจจุบันเราต้องการให้เป็นฐานการผลิตในภูมิภาคแต่ทีนี้จำนวนประชากรไทยคนไทยเองเนี่ยไม่พอต่อการส่งเสริม การที่มีฐานการผลิตของภูมิภาคได้เพราะฉะนั้นจึงได้ต้องการนำแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทำงานทีนี้การเข้ามาทำงานต้องถูกควบคุมและทำให้ถูกกฎหมาย และผมเชื่อว่าพวกผมเองจะเป็นหนึ่งในกลไกขับเคลื่อนให้กับหน่วยงานภาครัฐในการทำให้คนเหล่านั้นถูกต้องตามกฎหมายและอยู่ในการควบคุมได้ครับเบื้องต้นง่ายๆเลยครับทุกคนที่จะมาทำงานเมืองไทยคุณต้องมีนายจ้าง 2 ต้องมีใบอนุญาตทำงานและวีซ่าทำงานที่ถูกต้องส่วนขั้นตอนค่อนข้างจะละเอียดเชื่อว่าถ้าคนใดศึกษาในการทำเรื่องนี้จริงมันจะมีประมาณ 4-5 ขั้นตอนปัญหาที่เราประสบเนี่ยส่วนมากนอกจากเราจะคอนแทคกับนายจ้างปัญหาของนายจ้างที่มีต่อคนงานแล้วปัญหาของคนงานที่มีต่อนายจ้างแล้วเราจะเจอปัญหาเรื่องด้านการทำงานเอกสารผมว่าที่ผ่านมาหน่วยงานราชการเป็นการเข้าใจได้ว่าแต่ละท้องที่และพื้นที่เนี่ย ค่อนข้างจะมีปริมาณแรงงานต่างด้าวไม่เท่ากัน ประกอบกับบุคลากรของกรมการจัดหางานเองอาจจะไม่เหมือนเอกชนที่สามารถเพิ่มเติมเมื่อไหร่ก็ได้ ก็อาจจะมีความล่าช้าบ้างครับจริงๆเรื่องของค่าหัวแพงเนี่ยเราไม่อยากเรียกค่าหัวแล้วกันเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเกิดจากต้นทุนจริงๆทางพวกเราเองไม่ใช่บริษัท เดียวหรือ เป็นบริษัทไม่กี่บริษัทที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ เรื่องราคาเรามีการแข่งขันทางด้านการตลาดอยู่แล้วแต่ทุกอย่างที่แพงอาจจะมีต้นทุนไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าจัดทำเอกสารค่าจัดหาคนงานครับ ถ้าถามความเห็นผมถ้าแรงงานต่างด้าวจำเป็นต้องถือพาสปอร์ตคู่กับใบอนุญาตทำงานผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับเปรียบเสมือนคนไทยที่ต้องถือบัตรประชาชนหรือพกบัตรประชาชน ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้กับนายจ้างสถานประกอบการ ที่ต้องการใช้แรงงานต่างด้าวแล้วกันนะครับถ้าท่านประสบปัญหาเรื่องการใช้แรงงานต่างด้าวอยากให้ทุกท่านใช้แรงงานที่ถูกกฎหมายครับเรามีเครือข่ายมากมายที่สามารถทำเรื่องนี้ถูกต้องตามกฎหมายได้ท่านสามารถเลือกใช้บริการและประเมินราคาได้จาก หลายช่องทางแล้วก็บริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายจะถูกประกาศอยู่ในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานขอให้ทุกท่านเข้าไปดูในข้อมูลในนั้นครับ